นอกเหนือจากการฝึกขบวนเรือแล้ว การฝึกความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยทางน้ำ ซึ่งจะต้องดูแลทั้งความปลอดภัยของคนและเรือในขบวนทั้งหมด ก็ต้องดำเนินควบคู่กันไป ความชำนาญในการนำเรือพระที่นั่งเข้าออกอู่เรือที่ยังต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ การติดต่อสื่อสารต่างๆ การกำกับควบคุมขบวนเรือให้เป็นไปอย่างถูกต้องสวยงาม ฝ่ายสนับสนุนด้านเสบียงอาหารทำงานกันอย่างแข็งขัน เพราะต้องทำอาหารเพื่อเลี้ยงฝีพายและผู้ควบคุมกว่า 2,000 คน แต่ละมื้อทุกวันที่มีการซ้อมณพิพิธภัณฑ์เรือราชพิธีบางกอกน้อย ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองหลวงใหญ่ ที่มุมเล็กๆแห่งนี้ ช่างฝีมือผู้สั่งสมประสบการณ์มานานของทั้งกรมอู่ทหารเรือ และสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ได้ร่วมกันซ่อมแซมดูแลเรือที่จะอยู่ในขบวนเรือทั้งหมดตั้งแต่ต้นปี 2554 การดูแลอนุรักษ์เรือพระที่นั่งทั้ง3ลำ และเรือทุกลำเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นอันดับแรก และต่อมาดูแลเรื่องความสวยงามอนุรักษ์ให้คงตามลักษณะดั้งเดิมตามประเพณีทุกประการ อันได้แก่ ลอกลาย ปรับแบบ เขียนลายรดน้ำ ลอกลาย แกะสลัก ลงรัก ปิดทอง ประดับกระจก ณ อีกฟากหนึ่งของเมืองใกล้พุทธมณฑล ไกลออกไปจากความสับสนวุ่นวายของการฝึกซ้อมในแม่น้ำ กองทัพช่างอีกชุดหนึ่ง ก้มหน้าก้มตาทำงานอันงามวิจิตร เป็นงานที่หนักไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าฝีพายเลย ต้องใช้เวลาใช้ความละเอียดอ่อน ความรู้และทักษะเชิงช่าง ที่สั่งสมมานานนับปี สำนักช่างสิบหมู่เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบการซ่อมบำรุงลวดลายบนเรือ ซ่อมและสร้างเครื่องประกอบของเรือ ด้วยแต่ละลำแต่ละส่วนประกอบต่างๆมีสีสันลวดลายตลอดจนองค์ประกอบเฉพาะตัว ต้องระมัดระวังให้มีความถูกต้อง